ที่ดินที่เหมาะจะทำบ้านสวนขนาด2ไร่ มี2แปลงติดกันให้เลือกนะครับ มีไฟฟ้า มีน้ำ การเดินทางเข้าเมืองขอนแก่นสะดวกสบาย รูปแปลงสวยๆเลยครับ แปลงนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับผมสมชายจากช่องรีวิวที่ดินขอนแก่นรัน Property นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ บ้านท่าแร่นะครับ นะฮะ หมู่10นะครับ ตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ จะพามาดูที่ดินบ้านสวนนะครับ ใครที่กำลังมองหา ที่ดินจะทำบ้านสวนตอนเกษียณนะครับ แปลงนี้นะครับอยากแนะนำมากเลยนะฮะบรรยากาศดีสวยนะครับ อยู่ริมหมู่บ้านนะฮะเป็นที่ดินที่แบ่งโฉนดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูนะฮะตรงนี้เป็นทางคอนกรีตกว้างนะครับ ห่างจากทางคอนกรีตนี่ไม่ไกลนะครับนิดเดียวนะประมาณ100 เมตรตรงนี้นะครับ เข้าไปถึงข้างในเลยนะไฟฟ้ามีแล้วนะครับ ส่วนถนนทางเข้านี่โรยหินคลุกนะครับ แน่นอย่างดีเลยครับรถเก๋งเข้าได้สะดวกมาก นะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ฮะลักษณะทางเข้า นี่นะครับ ไฟฟ้ามาถึงหน้าแปลงแล้วนะครับ มีมิเตอร์นะเรียบร้อย เจาะบาดาลนะครับ มีปั๊มสูบ ใช้สะดวกมากนะครับ อยู่ในพื้นที่โฉนดที่ดินจะเริ่มจากตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเสารั้วเนี่ยนะครับยาวลึกเข้าไปนี่ประมาณ100 เมตรเลยทีเดียวนะครับ แบ่งโฉนดเรียบร้อยนะครับ นะแบ่งโฉนดเรียบร้อยแล้ว นะแปลงแรกนี่ ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ตรงที่รถจอดอยู่เนี่ย2 ไร่กับ 30.4 ตารางวานะครับ ส่วนแปลงที่2นี่2 ไร่ถ้วนนะครับ ติดถนนเลยครับนะที่ดินนี่เสมอกับถนนเลยนะครับ เนี่ยนะ ด้านข้างนี่ก็จะมีเป็น แคมป์คนงานนะครับ เพราะฉะนั้นไม่เงียบไม่เงียบไม่เหงาเพราะว่าด้านนี้เป็นหมู่บ้านนะครับเนี่ยนะบรรยากาศด้านข้าง นะครับ ตรงนี้เป็นโรงงานกล่องกระดาษนะครับ ไม่มีสิ่งรบกวนนะไม่ได้อยู่ติดกัน เพราะว่ามีแปลงนี้ ขวางอยู่นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ลมพัดเย็นเลยสบายนะ ทำเป็นบ้านสวนอยู่ได้สบาย ตรงนี้นะครับ เจ้าของวางระบบน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไว้ให้เยอะเลยนะฮะลิ้นจี่ กล้วยนะฮะมะละกอนะครับเนี่ยฮะวางระบบน้ำปั๊มขึ้นมานี่เปิด วาล์วน้ำนี่ก็คือ รดน้ำอัตโนมัติเลยนะครับนั่นนะเห็นไหมท่อสีฟ้าข้างในนะครับ ดู ที่ดินนะครับ เสมอกับถนนเลยนะครับ ตรงนี้ แปลงแรกนี่หน้ากว้างประมาณ37 เมตรนะครับ ลึกเข้าไปถึงท้ายแปลงเนี่ย100 เมตรเลยทีเดียวนะครับ แปลงที่2นี่ หน้ากว้าง ประมาณ34 เมตรนะครับ ออกแปลงที่2หน้ากว้าง31 เมตรนะครับ บรรยากาศดีดีนะฮะ เนี่ยไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ถนนหนทางสะดวกนะครับ น้ำนี่ เจาะ บาดาลให้เรียบร้อย จืดมากครับ ใสมาก สามารถทำเป็นโรงงานน้ำดื่มได้เลยแหละ ไม่กร่อยนะ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูในแปลงนะ เนี่ยไถไว้เรียบร้อยสะอาดเลยครับ ระบบน้ำวางไว้เรียบร้อยนะครับนี่สะดวกมาก เปิดวาล์วก็ วางท่อ PE ไว้เรียบร้อยเลยครับ นี่ นะ ลงลิ้นจี่ไว้เยอะนะครับนี่หลายต้นเลย ดูแลอย่างดีนะครับ ด้านหลังนี่มีสแลนปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้นะครับ แปลงนี้มีเลขที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับนะขอเลขที่บ้านไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ น้ำไฟถนนพร้อมนะฮะอยู่ไม่ไกลด้วยนะครับ เดินทางจากขอนแก่นนี่ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ ถึงนะครับ ถ้าเรามาที่ดินแปลงนี้นะครับ เราวิ่งออกทาง ถนนมิตรภาพนะครับ นะห่างเลี่ยงเมืองนี่ประมาณสัก 15 กิโลนะครับ วิ่งมาพอถึง แยกไปโกสุมนะครับ เราเลี้ยวซ้ายมาเส้น 208 นะครับ ห่างแยกโกสุมนี่ประมาณสัก 9.2 กิโลนะครับ พอวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาถึงทางเลี้ยวซ้ายมาบ้านหนองยาแพรกนะครับ ตรง ธาราวดีรีสอร์ทนะครับ เลยธาราวดีรีสอร์ทมานิดนึงก็จะมีป้ายบ้านหนองยาแพรกก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับ เลี้ยวซ้ายแล้ววิ่งตรงเข้ามานี่ประมาณ 1.6 กิโลนะครับ นะก็จะถึง3แยกนะครับ3แยกซ้ายมือทางไปสำนักสงฆ์ป่าหนองกุงนะฮะ ตรงเข้ามาเลยไม่เกิน400 เมตร ที่ดินจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ บ้านท่าแร่หมู่10ตำบลดอนหันอำเภอเมืองนะครับ ขึ้นอยู่กับอำเภอเมือง สวยๆครับ ใครมาก่อนเลือกก่อนครับ ชอบ2ไร่มีอยู่2แปลงสำหรับราคาขายนะครับ ไม่แพงนะฮะถือว่าไม่แพงเลยแหละครับ ไร่ละ 650,000 บาทนะครับ ชอบแปลงไหนมาเลือกก่อนมาคุยก่อนนะครับ ต่อรองกันนะครับ ถ้าสนใจติดต่อสมชาย รัน Property หรือคุณอ้อยก็ได้ที่เบอร์ 0951808982 ยินดีพามาชมครับ มีภาพมุมสูงให้ดูด้วยนะครับ ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากหนองอ้อนะครับ เป็น แหล่งท่องเที่ยวนวัดวิถีนะครับโอท็อปนะครับห่างบึงหนองอ้อไม่ไกลเลยนะครับ บรรยากาศดีอยู่ใกล้น้ำนะครับ โซนของ ขอนแก่นเป็นรอยต่อระหว่างขอนแก่นกับสารคามนี่น้ำดีนะครับโซนนี้ ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเค็มน้ำกร่อยนะครับ เจาะน้ำนี่จืดใสแจ๋วเลยนะครับ พร้อมอยู่ครับอยู่อาศัยก็ได้ทำบ้านสวนพักไว้เกษียณนี่ เนียบมากครับสุดยอดแปลงนี้นะฮะ นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้นี่ลมพัดเย็นตลอดเลยนะครับ ทำสวนผลไม้เนาะเอาทุเรียนมาลงเนี่ยโห ทุเรียนกำลังแพง น้ำก็มีไฟก็มีนะครับ ต่อไปนี่ตรงนี้นะฮะทางคอนกรีตนะครับทำเชื่อมกับตรงนั้นนะฮะ ไม่ไกลนะฮะ ขออบต.มาลง นะครับถ้าจะขยายประปานะครับ อยู่ตรงหน้าโรงงานตรงนั้นนะครับสายเมนประปามาถึงตรงนั้นนะฮะดึงเข้ามานี่ประมาณสัก ไม่เกิน200เมตรนะมาถึงแปลงนะครับ เนี่ย แต่ว่าน้ำบาดาลก็ใช้ได้ครับไม่มีปัญหาเพราะเจาะไว้เรียบร้อยแล้ว นะ สวยๆ ดูระบบน้ำนะครับวางน้ำให้เนี่ยฮะ ชิมให้ดูเลย กินได้ผลละ
เจอนะ
จืดใส เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมหลังจากที่ชมที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับสวยเข้าตากันบ้างไหมครับ สำหรับคนที่อยากทำฟาร์มหรือทำสวนเกษตรนะครับขนาดเล็กๆนะ2 ไร่นี่กำลังสวยเลยครับ นะทำไหวไม่เกินกำลัง อยู่ไม่ไกลขอนแก่นนะครับ แปลงนี้ห่างขอนแก่นไม่เกิน 16 กิโลนะครับประมาณ 15 ถึง 16 กิโล เดินทางนี่สะดวกสบายมากนะครับมาทำบ้านเล็กๆไว้มาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นะครับใครที่อยากชมแปลงจริงติดต่อมาได้นะครับกับรัน Property ที่เบอร์ 0951808982 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ